วันนี้เรามาอยู่ในการ yoThe Kung กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาเล่น KO Robot ครับ อุปกรณ์ครบครับ
มาครับ เดี๋ยวผมจะช่วยต่อ มาเลยครับ
นี่ครับ นี่ครับสายเชือกมันครับ
เอาฐานมาเลยครับ
แล้วก็ตัวมันมาด้วยครับ แล้วก็
ฐานครับ ฐานครับ
หุ่นบังคับนะครับ หุ่นบังคับ
ฐานครับ ฐาน
แล้วก็
เราต้องกันอยู่อย่างนี้
ต้อง ประกอบเลยเดี๋ยว
ประกอบเลย ประกอบเลย
ประกอบ ทำการประกอบกันนะครับ
อย่างนี้
เสาไม่มีเดี๋ยวก็ตีลังกา ไป ประเทศนอกเลย
เราก็ต้องใส่อย่างนี้นะครับ ให้มันครบ
นี่ครับต้องใส่อย่างเสา ใส่เสาใส่ตัวนี้
อ๋อผิดทางครับผิดทาง โอเค
ต่อไปก็ใส่ไปทางนี้
ชึบ
ต่อไปก็ใส่อีก
จนครบเลยนะครับ
เสามันจะมี4อันเท่านั้น ถ้าอันไหนไม่ครบ ถ้าไม่ครบก็คือนักมวยตกเวทีแน่นอน มาเลย
แล้วก็นี่ครับใส่ไปนี้
ต่อไปครับใส่เชือกครับ
เชือก
เชือกเส้นล่างสุด
ใส่ล่างสุดก่อนเลยนะครับ
ใส่เชือกล่างสุด
แล้วเราก็จะค่อยๆขึ้นไปข้างบน
แล้วก็มาสายบนคีรับ
อย่างน้
มาสายตรงกลาง ปิด
นี่นะครับ
นี่ครับ ต่อไปก็สายสุดท้ายครับ สายสุดท้าย
ชึบ
สายบนสุดก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
นี้ แล้วเราก็จะมาตั้งหุ่นกันนะครับ
แล้วก็ต้องมาตั้งหุ่นกันนะครับ
นี่หุ่นสีแดงครับ
หุ่นสีแดง มาตั้งฝ่ายนี้เลย
นี่หุ่นสีน้ำเงินครับ
หุ่นสีน้ำเงินมาต่อกันเลย
แล้วมันก็จะมี
แล้วก็ มันจะมี
สวิตช์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สวิตช์
ไม่เห็นหรอก
มันจะมีสวิตช์อยู่ข้างล่างเครูบอทนะครับ เราก็เปิดไฟกัน
ใช่
นี่ครับ แล้วก็
เราก็จะมาเล่นเคียวระบบแข่งกัน เปิด แล้วก็เปิดมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
กดตรงไหนวะ
เบาๆเบาๆ
ต่อยไปเลย ไปเลย
เบาๆเบาๆเบาๆ โอเค
ต่อยมันต่อยมัน เลือดลดบ่ยังบ่ลดแต่
ลดแล้ว
ยังได้รถอ่ะ
เขาเพื่อที่จะให้ครับ
มาครับสีน้ำเงิน ปล่อยเอารัวๆครับ
เอื้อ เด้งแล้วครับ เราก็ขอจบการถ่ายทำเพียงแค่นี้สวัสดีครับ